เป็นไงบ้างคะพี่เปิ้ลตอนนี้น้อง เป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มพอจะเดาทางกันได้พอสมควรแล้วนะคะ
อืม
ไม่เหมือนกับวันแรกที่กลับมาจากที่บ้าน โอ้โห นึกว่าลูกจะเป็นนักร้องซะแล้ว
อืม
แล้วนางร้องตอนกลางคืนด้วยนะ
อืม
กลางวันเงียบนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรจะจับเลยแบบพลิกนู่นพลิกนี่ไม่ตื่น
ใช่
แต่กลางคืนนี่ แก๊กนิดเดียวโอ้โห
เสียงนิดเดียวเท่านั้นแหละตื่นเลยใช่
ตื่นทันทีเลยค่ะ
เลี้ยงง่ายไหมคะ
จะถามว่าง่ายก็
ผมไม่รู้จะตอบไงว่าง่ายหรือไม่ง่ายอ่ะซึ่งบางทีก็ง่ายบางทีก็ยากเออ
บางทีก็ง่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็แบบโอ้ทำไมหนูยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องมีแบบ
ครับ เออเออ
แทบจะกราบลูกนะคะแบบลูกจ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่พ่อต้องไปทำงานแต่เช้านอนนะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคอยแบบพูดกับเขาดีๆอะไรประมาณเนี้ย
วันนี้
แบ่งหน้าที่กันดูยังไงคะพี่เปิ้ลพี่นิว
ก็หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเปิ้ลแบบช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือน้องต้องอยู่กับเราก่อนตอนนี้ไงเพราะต้องกินนมด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะแล้วก็กลางวันเนี่ยนิวต้องออกไปที่ร้าน
อืม
แล้วก็ส่วนกลางคืนเนี่ยนิวกลับมานิวก็จะมาช่วยก็คือ จะช่วยแบบเปลี่ยนผ้าอ้อมเนอะเพราะกลางคืนเปิ้ลจะเริ่มน็อกแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะหลับแล้วก็จะตื่นแบบเหมือนมันเพลียอะไรอย่างเงี้ยน้องก็นิวก็จะลุกขึ้นไวกว่าเรานิดนึงก็จะช่วยไปเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็จะส่งมาให้เรากินนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผ้าอ้อมช่วยอุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม จับเข้าเต้าพอ ทานนมเสร็จเขาก็โยนกลับมาให้ผมละ
<laughs> เอาไปลงเปลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ลงเป
ใช่แล้วก็ตอนเช้านิวก็จะอาบน้ำ
จาก จากที่เราเป็น
อืม
พี่เปิ้ลจากที่เราเป็นนักแสดงพอต้องแบบมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวเรา
ค่ะ
เปลี่ยนไปไหมคะความรู้สึก
โหเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคือแบบเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยคือแบบอย่างแรกเนี่ยเรื่องอาหารการกินก่อนเนอะว่าแบบ
อืม อืม
คือปกติเนี่ยเราใช้ชีวิตประจำวันเราจะเลือกทานอะไรก็ได้ที่แบบ
ตั้งแต่น้ำอะครับนี่จริงๆติดกินน้ำเย็น
ตั้ง ใช่กินน้ำเย็นแล้วก็ตอนนี้คือไม่ทานน้ำเย็นเลยก็จะกินน้ำอุ่นแล้วก็อะไรที่แช่ตู้เย็นก็จะบอกแม่ไม่เอาไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยคือจะเลือกแต่ทานของที่มันเป็นอุณหภูมิแบบห้องปกติและอาหารเนี่ยปกติเราก็จะเลือกทานอะไรที่มันซ้ำหน่อยแบบแค่เอามาอุ่นมื้อต่อไปเราก็จะเริ่มเบื่อแล้วแต่นี่เราทนทานได้ทานต้มหัวปีไปทุกวันจนตอนนี้หน้ายาวเป็นปีกล้วยแล้วค่ะแล้วก็แบบต้มขิงอะไรอย่างเงี้ยต้องยอมทานแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็แต่ว่าเรื่องการอดหลับอดนอนเนี่ยอาชีพเรามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไอ้เรื่องเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้ปรับตัวมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของอารมณ์เนอะเราก็จะกลายเป็นคนเหมือนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็จะพูดกับเราว่าแกดูนะมีลูกนะชีวิตแกจะเปลี่ยนไปเลยนู่นนี่นั่นเนอะมันเปลี่ยนไปจริงๆ
อืม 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 เปลี่ยนจริงๆใช่
ไปไหนที่แบบต้องรีบรีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลายเป็นมนุษย์ปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆเวลาวันหนึ่งสำหรับผมว่ามันเร็วมากครับเพราะว่าด้วยการที่เขา ตื่น แล้วก็กินนมนอนมันเป็นแบบ3 ชั่วโมงเราก็จะ
ค่ะ
ดูเวลาแก๊ปอันนั้นน่ะแล้วอยู่ดีมันอ้าวเช้าเย็นอีกแล้วอ้าวกลางคืนแล้วเดี๋ยวเช้าอีกแล้วอืม
คือเวลา 3 ชั่วโมงที่เขานอนเนี่ยเราไม่สามารถคือเราทำอะไรมันก็แป๊บเดียวแล้วไงคือแบบสมมติว่าเขาหลับแล้วใช่ป่ะเราก็จะไปทำนู่นทำนี่ทานข้าวอะไรเงี้ยผ่านไปแป๊บเดียววัยกำลังจะล้มตัวลงนอนอ้าวตื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม นี่ได้ยินลูกร้องบอกว่าเขาหลับแล้วนะเขาหลับแล้วนะ
เอ
ก็จะแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาหลับนี่คือเขาหลับแล้วนะแต่จริงๆเขายังไม่หลับแต่เขาบอกผมว่าเขาจะหลับแล้วนะ
เออแบบนี้จะมีโอกาสกลับมารับงานในวงการแบบเต็มเยอะๆเหมือนเดิมอีกไหมคะ
เออ ก็กำลังคุยกับนิวอยู่นะคะว่าอาจจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆนี้แต่ว่าเดี๋ยวขอดูแบบดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูน้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาโอเคไหมเพราะว่าเดี๋ยวเดือนต่อไปเนี่ยจะฝึกให้เขากินขวดนมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติเขาตอบรับกับขวดนมดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้กลับมาทำงานได้เร็วขึ้นก็อาจจะเป็นพวกพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก่อนแต่ว่าละครเนี่ยมันก็ต้องรอหุ่นของเปิ้ลลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงค่ะ
เหลือกี่โลคะ
อีก10โลค่ะ ตอนนี้ลงมา10โล10โลแล้วภายในเดือนเดียวนะ ถือว่าแบบเยอะมาก เพราะว่าน้องกินนมแบบค่อนข้างทานเก่งเหมือนกันนะคะ แต่อีก10โลที่เหลือเนี่ยเป็นว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักอ่ะ
ต้องใช้วิธีไหนคะลดอาหารหรือว่าออกกำลังกายหรือไง
ตอนเนี้ยว่าลดอาหารไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งมันโหยเวลาเราให้นมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะอยากทานอะไรที่มันเยอะๆ เพราะตกกลางคืนมันก็จะหิว แต่ก็พอหลังจากสัก3เดือนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบน้องเราเริ่มปั๊มนมเข้าที่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึง
อย่าง
อีเวนต์ที่คิดถึงลูกไหมคะ
ก็ยังมีพูดกันกับนิวเลยแบบจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
หลับครับตอนนี้หลับกลางวันหลับไม่ต้องเป็นห่วง
หลับแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง
เออ
<laughs> ค่ะ
ใช่
เห็นไหม